อันนี้คือห้องนอน
ใช่ห้องนอน
ห้องนอนแบบเรียบง่ายจริงๆนะ
ใช่
ก็ยังเหมือนเดิมคือไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ฮะ
ใช่
อ๋อนี่มีพวกนี้เพิ่มขึ้นมานี่
เป็นเกมไงกับพวกของสะสมมันเนี่ย
เกม วันนี้ขออนุญาตเข้าไปดูห้องเสื้อผ้า
อ่าได้ค่ะ
นี่ ห้องเสื้อผ้าเป็นเอาจริงนะพี่ว่าน้อยแล้วมันเหมือน
น้อยมาก
นี่
เพราะที่สองคนนะอันนี้ฝั่งเจี๊ยบนี้ฝั่งน้องเดียแค่
แค่
คือถ้า
นั้นเอง
นี้จริงๆเหรอ
แค่นี้เจี๊ยบเป็นคนที่ใส่เสื้อตัวเดียวทำทุกอย่าง
เน้นกางเกงขาสั้นด้วย
ใช่
ดูสิ
มีแค่นี้แล้วก็เสื้ออันนี้ที่ใส่บ่อยสุดก็คือจะอยู่ที่นี่
ก็เสื้อยืด
คือเสื้อตัวเดียวของเจี๊ยบนะบอกเลยว่าใส่คุ้มมากเจี๊ยบเป็นคนอาบน้ำครั้งเดียว
ต่อวัน
ต่อวันใช่ไหมตอนกลางคืนก่อนนอนอาบน้ำเสร็จใส่ชุดนี้นอนตื่นเช้ามา
อืม
ใส่ชุดนี้
ไปทำงานใส่ชุดนี้เพราะใส่เสื้อหมอทับกลับมาอยู่บ้านก็ใส่ชุดนี้กลับมานอนก็กลับมาอย่างนี้อีกเออชุดเดียวใส่คุ้มไปออกกำลังกายก็ใส่เสื้อตัวนี้อ่ะ
อืม ก็เลย จนอาบน้ำอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยแต่ห้องน้ำสวยสวยจริงทำไมต้องเป็นคู่
ห้องน้ำค่ะ คือมันเริ่มจากก่อนที่เราจะมีบ้านแล้วเราอยู่ห้องของเจี๊ยบสมัยก่อนใช่ก็จะมีห้องน้ำแล้วทีเนี้ยเวลาอาบน้ำอ่ะบางทีมันอาบพร้อมกันมันจะต้องแยกน้ำอุ่นกันนะเจ๊ก็เลยคิดว่าถ้ามีบ้านนะเราจะอาบน้ำพร้อมกันแล้วได้น้ำอุ่นไปพร้อมกัน
อืม อืม
เอาง่ายๆว่าคิดเผื่อมาหมดแล้ว
ใช่คิดมาก่อนคือเจ๊เอา pain point ทุกทุกอันที่มีตั้งแต่เคยใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กเอามาแก้อยู่ในหลังนี้หมด
อืม อืม
ตีท้ายครัว